นิทานเรื่อง หมูเด้งความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ครั้งหนึ่งในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีหมูตัวน้อยที่ชื่อว่า หมูเด้ง หมูเด้งไม่เหมือนหมูตัวอื่นๆ เพราะเขามีความสามารถพิเศษ นั่นก็คือ สามารถเด้งตัวขึ้นไปในอากาศได้เหมือนกับลูกบอล หมูเด้งชอบการกระโดดเด้งไปมาในทุ่งหญ้าสีเขียว ชีวิตของเขามีแต่ความสนุกสนาน ความสุขทุกวัน แต่วันหนึ่ง หมูเด้งเริ่มรู้สึกเหงา เขามองไปที่หมูตัวอื่นๆ ที่กำลังเดินเล่นหรือหากินอยู่ด้วยกัน แต่พวกมันไม่เคยเด้งขึ้นไปบนอากาศเหมือนเขาเลย หมูเด้งเริ่มสงสัยว่า การเด้งแบบนี้จะทำให้เขาไม่เหมือนใครหรือเปล่า เขาจึงตัดสินใจไปหาคำปรึกษาจากเพื่อนๆในป่า หมูเด้งเดินไปที่บ้านของกระต่ายที่ชอบวิ่งเร็วที่สุดในป่า และถามว่า กระต่ายน้อยครับ ทำไมคุณถึงวิ่งเร็วจัง ผมอยากมีความสามารถเหมือนคุณบ้าง กระต่ายน้อยยิ้มแล้วตอบว่า เจ้าหมูเด้ง ความสามารถของแต่ละตัวก็พิเศษต่างกันไปนะ บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าไม่เหมือนใคร อาจจะทำให้คุณพิเศษและมีความสุขได้มากกว่าที่คิด จากนั้นหมูเด้งก็ไปหานกฮูกผู้ฉลาด และถามคำถามเดิม นกฮูกยิ้ม แล้วตอบว่า ความสามารถของแต่ละคนมีค่าเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ถ้าคุณชอบเด้งไปเด้งมา ก็ให้ทำอย่างนั้น เพราะมันทำให้คุณมีความสุข และอาจทำให้คนอื่นๆ มีความสุขไปด้วย หมูเด้งเริ่มเข้าใจว่า ความสามารถของเขานั้นพิเศษและไม่เหมือนใคร แต่ก็สามารถทำให้เขามีความสุข และทำให้เพื่อนๆมีความสุขได้เช่นกัน เขาจึงกลับไปที่ทุ่งหญ้า และเริ่มเด้งไปมาด้วยความสนุกสนาน ทันใดนั้นเพื่อนๆในป่าก็เริ่มมารวมตัวกัน ดูหมูเด้งเล่นและร่วมสนุกไปกับเขา จากวันนั้นเป็นต้นมา หมูเด้งไม่เคยรู้สึกเหงาอีกเลย เพราะเขารู้ว่าความแตกต่างของตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ และทำให้โลกของเขาสนุกสนานมากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแตกต่างและความพิเศษของแต่ละคนมีค่ามาก และเราควรภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น